สปอยด่วนมังงะวันพีชหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า โคตรเดือดเลย มีการเปิดเผย มีการเปิดเผยว่าร็อคดีซีเบกนั้นเป็นอะไรกับเดวีโจน และเปิดเผยสมบัติแห่งก๊อดวัลเล่สิ่งที่มีค่ามหากาพย์ระดับวันพีชเลยก็ได้นะสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับแน่นอนว่าสัปดาห์นี้เนี่ยหลายคนก็คาดหวังว่ามันจะเดือดนะครับเหมือนช่วงที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับคือในเรื่องวันพีชช่วงหลังๆเนี่ยมันก็แบบว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเนาะถ้าอย่างนั้นเราไปพิสูจน์กันดีกว่าว่าตอนนี้จะคุ้มค่าเดือดสมการรอคอยหรือเปล่าโดยสำหรับชื่อตอนอย่างเป็นทางการของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า จะมีชื่อตอนว่าเกาะแห่งโชคชะตาแล้วก็สำหรับปกตอนมังงะวันพีชในตอนนี้นะครับก็ยังอยู่ในเรื่องราวของยามาโตะนะครับแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเด่นชัดมากมายอะไรนะครับเพราะว่ายามาโตะในตอนนี้ได้กลับเข้าสู่เมืองหลวงบุปผาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คงจะใกล้แล้วล่ะนะครับเรื่องราวนะครับการเดินทางแสวงบุญของยามาโตะโดยเริ่มตอนมานะครับก็เป็นข่าวช็อกโลกของอาหวังทั้งหลายเลยนะครับเพราะปรากฏว่าแช็กกี้นั้นโดนลักพาตัวไปจากเกาะฮาจิโนสึนะครับข่าวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสั่นสะเทือนทั้งโลกวันพีชเลยนะครับกับข่าวที่แช็กกี้ที่อยู่เกาะฮาจิโนสึนั้นถูกลักพาตัวไปและเหตุการณ์ถูกย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบแปด ปีก่อนนะครับโดยเหตุการณ์ตอนที่กาลิงนั้นเนี่ยกลับไปที่เกาะก๊อดวัลเล่และเขานั้นนะครับได้ทำร้ายร่างกายแม่ของแชงและแชมล็อกนะครับเพราะว่ากาลิงนั้นต้องการเอาเด็กทั้งสองคนนะครับกลับไปที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมเรจัวพร้อมกับเขาเรียกได้ว่าเลวยันเงาเลยนะสำหรับนะครับกาลิงนะครับก็ชายแท้เผ่ามังกรฟ้าเลยล่ะและในตอนนี้เราจะเห็นว่าดราก้อนนั้นนะครับก็จะอยู่ที่ก๊อดวัลเล่ด้วยเช่นกันนะครับในฐานะทหารเรือของกองทัพเรือโดยดราก้อนในตอนนั้นจะมีอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นส่วนคูมาจินนี่อีวานคอฟพวกเขาทั้งสามคนนั้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลละกันที่เป็นทาสนะครับและถูกส่งตัวมาที่ก๊อดวัลเล่ด้วยเรือของทาสและเจ้ามอร์แกนนะครับที่เป็นมอร์แกนนิวเนี่ยสมัยยังเป็นวัยรุ่นวัยหนุ่มอยู่เนี่ยพี่แกนั้นนะครับก็แอบปล่อยข่าวนะครับข้อมูลเกี่ยวกับเกมล่ามนุษย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่เหตุการณ์ก๊อดวัลเล่นะครับโดยข่าวนี้ก็รั่วไหลออกไปนะครับถึงเกาะฮาจิโนสึนะครับก็ต้องขอวงเล็บก่อนว่าเหตุการณ์ก๊อดวัลเล่นั้นหรือว่าเกมล่ามนุษย์เนี่ยเขาจะจัดขึ้นทุกสามปีแต่ก็จะ random เกาะไปนะครับซึ่งแน่นอนว่าครั้งนี้จะถูกจัดที่ก๊อดวัลเล่และปรากฏว่านะครับเราจะเห็นว่าร็อคดีซีเบกนั้นได้กลับมาพบนะครับกับฮาราวอีกครั้งหนึ่งระหว่างที่กำลังมุ่งตรงไปที่ก๊อดวัลเล่นะครับโดยซีเบกเปิดเผยกับฮาราว่าเขาจำเป็นต้องรีบไปที่ก๊อดวัลเล่เดี๋ยวนี้เพราะก่อนหน้านี้เขาได้ส่งเมียนะครับและลูกของตนเองเนี่ยไปที่บ้านเกิดนะครับซึ่งปรากฏว่าบ้านเกิดนั้นเป็นเกาะก๊อดวัลเล่โดยก็เปิดเผยไปไกลๆว่านะครับก็คือก๊อดวัลเล่นั้นเป็นบ้านเกิดของร็อกด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ที่ส่งไปเนี่ยก็เพราะว่าเหตุผลความปลอดภัยของทั้งสองคนนะครับแต่ดันซวยไงมันดันเป็นการจัดนะครับการแข่งขันเกมล่ามนุษย์นะครับเลยทำให้ร็อกนั้นต้องรีบไปช่วยเหลือลูกกับเมียตนเองแต่ถึงอย่างนั้นนะครับฮาราวก็ได้ต่อสู้กับร็อคดีซีเบกนะครับแต่ฮาราวนั้นแกล้งแพ้ต่อซีเบกเพื่อให้ร็อกนั้นนะครับสามารถเดินทางไปก๊อดวัลเล่ต่อได้นะครับก็แอบช่วยเพื่อนตัวเองนั่นแหละและในตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าชื่อจริงๆของร็อคดีซีเบกนั้นคืออะไรกันแน่โดยจริงๆแล้วเขาไม่ได้ชื่อร็อกชื่อจริงๆของเขาก็คือเดวี่ดีซีเบกโดยเขานั้นเป็นคนมาจากตระกูลเดวี่ที่จำเป็นนะครับต้องใช้ชีวิตอย่าง ลับๆนะครับเพื่อปิดบังตัวตนของตนเองแล้วก็เปิดเผยว่าบรรพบุรุษนะครับของซีเบกนั่นก็คือเดวี่ดีโจนและช่วงท้ายตอนนะครับเราจะเห็นว่าเกมล่ามนุษย์บนเกาะก๊อดวัลเล่นั้นถูกเริ่มต้นขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นไปตามที่เราเดากันเลยแหละว่าแช็กกี้ที่ถูกจับตัวไปนั้นเธอเป็นรางวัลใหญ่นะครับของก๊อดวัลเล่ครั้งนี้ส่วนหนวดดำกับแม่ของเขาก็คือเมียของซีเบกนั้นก็เป็นกระต่ายก็คือเป็นเหยื่อนะครับของเกมครั้งนี้ด้วยนะครับโดยหนวดดำในตอนนั้นอายุเพียงแค่สองขวบเท่านั้นส่วนดราก้อนนั้นนะครับก็ได้มาเจอนะครับกับแม่ของแชงค์และแชมล็อกนะครับที่สภาพใกล้ตายสุดๆเลยโดยเธอขอร้องนะครับให้ดราก้อนช่วยลูกๆของเธอด้วยก็นั่นแหละครับเรียกได้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างลงล็อกเลยนะครับกับที่อาจารย์โอดาปูมาก่อนหน้านี้นะครับและประเด็นการตายของร็อกนั้นบางทีแล้วนะครับก็อาจจะเป็นด้วยเหตุผลที่ต้องมาช่วยเหลือลูกเมียของตัวเองหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับก็ต้องไปรออ่านตัวเต็มอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรก็ทั้งหมดนี้เป็นสปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เป็นไงบ้างเดือดคุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่าคอมเมนต์มาได้เลยและเหมือนเดิมนะครับว่าเมื่อมีสปอยด่วนแบบนี้ก็จะมีถามตอบท้ายคลิปนะครับเป็นการพูดคุยกันของคนในช่องเรานะครับไปดูกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นไหนที่น่าสนใจกันบ้างเริ่มต้นที่ความคิดเห็นแรกของเกมมินโกเลลี่บอกขึ้นเกาะไปก็โดนรุมตืบดิเอออันนี้ก็จริงนะครับเรียกได้ว่านะครับคนจองกระถินเรลี่เต็มเลยนะครับบางอาจไปชิดใจแช็กกี้คือจริงๆนะครับพูดตรงๆเลยว่าความฮอตของแช็กกี้นั้นเนี่ยผมว่ามันเหนือไปกว่าแฮนค็อกเสียอีกนะครับคือเหล่าผู้ยิ่งใหญ่ไข่ทองคำในเรื่องนั้นต่างหมายปองและกันที่จะไปชิดใจเธอให้ได้นะครับแต่หนุ่มแว่นติ๋มนะครับอย่างเรลี่นั้นดันไปชิดใจแช็กกี้นะครับก็เรียกได้ว่าอยู่เฉยๆยังไงเขาก็รักนะครับต่างจากคนอื่นพยายามจีบแทบตายนะครับสุดท้ายแช็กกี้นั้นก็ไม่สนใจไปต่อที่ความเห็นต่อไปของคุณเบียร์ อาร์ จี บี แช็กกี้นะแช็กกี้นะสมัยสวยๆกับแฮนค็อกตอนนี้ใครสวยกว่ากันครับจริงๆแช็กกี้ตอนนี้ก็ยังสวยอยู่นะอ่ะโดยส่วนตัวผมนะอ่ะส่วนตัวที่ชอบเนี่ยชอบแฮนค็อกมากกว่าแต่ความฮอตในเรื่องต้องยอมรับว่าความฮอตนั้นผมว่าแช็กกี้นั้นแอบแซงนะครับในตัวของแฮนค็อกไปอีกแต่โอเคก็แล้วแต่สไตล์ความชื่นชอบนะครับบางคนเนี่ยชอบผู้หญิงแตกต่างกันออกไปมันเลยทำให้ไม่สามารถวัดได้หรอกนะครับว่ายังไงนะครับเพราะว่าอาจารย์โอดะเขียนสองคนนี้มาเนี่ยให้สวยอยู่แล้วนะครับจึงทำให้มันอยู่ที่เรทความวัดและกันบางคนจะมองว่าสวยบางคนอาจจะมองไม่สวยก็ได้ไปต่อที่ความเห็นต่อไปทำไมร็อกก็ดูไม่ใช่คนเลวร้ายเลยอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับว่าร็อกเนี่ยไม่ได้ดูเป็นคนเลวร้ายเลยด้วยซ้ำนะครับเป็นโจรสลัดที่ดีกว่าโจรสลัดบางคนเลยด้วยซ้ำอาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้เนาะก็จริงๆเราเนี่ยก็แทบไม่ได้เห็นเลยนะครับว่าร็อกนั้นเป็นคนอย่างไรนะครับก็เห็นนะครับจากคำพูดของฝั่งรัฐบาลโลกเท่านั้นว่าร็อกเป็นคนชั่วร้ายนะครับไม่แปลกนะครับที่มาเห็นปั๊บโอ้ยมันไม่ได้ดูเลวร้ายอะไรขนาดนั้นแต่มองอีกมุมนึงนะครับฝั่งรัฐบาลโลกมองว่าร็อกร้ายก็ไม่แปลกด้วยเช่นกันก็พี่แกเคยบุกเดี่ยวไปที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมริจัวแล้วก็จับนะครับเหล่าราชาก็ฆ่าพลเรือเอกอีกนะครับยังไงวีรกรรมตรงเนี้ยมันก็คือคนเลวคนนึงนั่นแหละเพียงแค่ว่าด้วยบริบทละกันนะครับอยู่เฉยๆนะครับความเป็นคนคนเรามันมีสองด้านนะครับด้านดีกับด้านไม่ดีซึ่งร็อกด้านดีก็เป็นส่วนที่ดีส่วนด้านไม่ดีนั้นก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละจะมองในมุมมองไหนก็ได้หากเราเป็นเพื่อนกับร็อกก็มองว่าอ่านี่คนดีนี่ว่าแต่หากเราไม่ใช่เพื่อนก็มองว่าไอเนี่ยมันโคตรวายร้ายเลยไปต่อที่ความที่เราไปนะครับของคุณอาซูฮาร่าที่โรเจอร์มันป่วยเป็นโรครักษาไม่หายเนี่ยมันเป็นโรคไข้รักหรือเปล่าก็ แหมก็พูดยากนะแต่คิดว่าไม่น่าใช่เพราะท้ายที่สุดพี่แกก็มีเมียของตัวเองนี่ถูกไหมล่ะครับมีลูกเป็นเอสนะครับผมว่าหลักๆเนี่ยไม่เป็นเอดเอาหยอกหยอกหยอกคือก็คงเป็นโรคปกตินั่นแหละนะครับแต่โรคนี้เนี่ยเดี๋ยวก็คงมีการเปิดเผยภายหลังนะครับเพราะเชื่อได้ว่ามันจะเป็นโรคหนึ่งโรคนะครับที่ชอปเปอร์นั้นจะต้องรักษาให้หายด้วยนะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นข้อที่ผูกมัดไงว่าเฮ้ยเป็นโรคที่รักษาไม่หายนะส่วนชอปเปอร์นั้นนะครับก็เป็นคนหนึ่งละกันที่อยากจะรักษาได้ทุกโรคใช่ไหมมันก็อาจจะเป็นจุดที่เชื่อมโยงกันไปต่อที่ความเห็นออกไปนะครับของคุณดาต้าหรือเอสเป็นลูกโรเจอร์กับแช็กกี้อย่าหักมุมแบบนั้นนะจารย์โอดะไม่มีทางแน่นอนนะครับคือเนื้อเรื่องค่อนข้างเปิดเผยชัดเจนว่าเป็นลูกของแช็กกี้นะครับและถ้าเป็นลูกของแช็กกี้จริงๆอันนี้ก็โหดเกินนะครับเท่ากับว่ามันเป็นการ เอ็น ที อาร์ กันเลยนะของโรเจอร์แล้วก็ซิลเวอร์เรลี่นะครับแล้วก็แช็กกี้ด้วยเออผมว่านะมันก็โหดเกินนะครับสองคนเนี่ยโรเจอร์กับเรลี่โอซาปูมานะครับเป็นเพื่อนรักกันขนาดนี้ไปต่อที่ความเห็นต่อไปของคุณแคทเลิฟหนวดดำเป็นปลาหมึกอีกเปล่าแอดเอ๊ะเดี๋ยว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 ผมต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่เคยทำคลิปไหนเลยนะครับบอกว่าหนวดดำเป็นปลาหมึกคืออย่างมากนะครับที่ผมคิดเนี่ยก็คืออาจจะมีบอกว่าหนวดดำอาจจะมีสามชีวิตหรือเปล่านะครับในตัวตัวเองหรือนะครับหนวดดำนั้นกินพลังผลปีศาจสามผลเท่านั้นเลยนะครับผมไม่เคยทำคลิปนะครับว่าหนวดดำนั้นนะครับก็คือกินพลังผลปลาหมึกหรือเป็นปลาหมึกอะไรทั้งสิ้นแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณซาเซียโมเรียมันเก่งนะแค่มันโผล่มาทุกรอบเจอลูฟี่ทุกรอบแล้วโดน nerf ทุกรอบรอบแรกก็ต้องเจอกลุ่มหมวกฟางรอบที่สองก็ต้องเจอกลุ่มคนที่ต้องช่วยอีกต่อให้เป็นตอนนี้ถ้าเจอคนโหดๆแค่ขโมยเงาก็ได้ทหารฝีมือมาเป็นพวกแล้วแต่อย่างว่าได้โชว์สองรอบเจอลูฟี่ทั้งสองรอบก็ถามว่าเก่งไหมก็เก่งนั่นแหละสำหรับโมเรียนะครับแต่เพียงแค่ว่าไอตอนที่เห็นโมเรียตอนเนี้ยผมว่ามันเป็นช่วงที่ down ของพี่แกแล้วไม่ได้ช่วง peak ที่สุดนะครับแต่การที่คนคนหนึ่งนั้นเคยต่อสู้กับไคโดหรือแม้กระทั่งนะครับเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดยังไงนะครับก็เก่งระดับ top ๆของเรื่องอยู่แล้วล่ะแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณ L I Lip ผมฟังแล้วก็ stun ไปแป๊บหนึ่งโมเรียเป็นคนตระกูลโคสกิเออเป็นใครก็ stun นะครับผมยัง stun เลยว่าจริงเหรอเนี่ยทำไมเป็นคนตระกูลนี้ได้หน้าตาก็ไม่เหมือนเลยอ่ะแต่พอเปิดเผยมาปั๊บนะครับมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างและกันที่ค่อนข้าง make sense แล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าน้องเพโลน่าก็น่ารักเหมือนกันนะใช่ครับโอ้โหโคตรน่ารักเลยนะครับสเปคเลยจริงๆเนี่ยแอบนะครับมีความกุ๊กกิ๊กนิดนึงละกันก็หวังว่าจะมีบทเยอะๆนะสำหรับเพโลน่าแล้วก็ไปที่ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับของคุณพิศรสแล้วเกโคโมเรียก็มาร่วมกับจักรพรรดิบาร์กี้เออถ้าร่วมเนี่ยผมว่าก็ make sense หมายถึงว่าอ่ามันร่วมมันก็ค่อนข้างเข้ากิมมิกนะครับมันเป็นกลุ่มเนี่ยที่รวมเจ็ดเทพอยู่แล้วนะครับถ้าโมเรียเข้าไปมันก็คงจะเสริมความแข็งแกร่งอย่างน้อยๆนะครับอาจได้กองทัพซอมบี้ไปก็อาจจะโหดระดับหนึ่งเลยล่ะของกองทัพนะครับของบาร์กี้ก็ทั้งหมดนี้เป็นสปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับเป็นไงบ้างเดือดคุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่าสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ